ราศีที่ดวงดีดวงเด่นนั่นก็คือราศีเมถุนในช่วงของเดือนมกราคมนี้นั่นท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองจะหาง่ายการงานจะหาคล่องทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุน ในช่วงของเดือนมกราคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วย ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นเนื่องด้วยในช่วงของวันที่สามสิบของเดือน มกราคมนี้นั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุม ในช่วงนี้จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนโชคลาภก็จะมีการงานก็จะมีความโดดเด่นในช่วงนี้ ท่านจะทำงานอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ถือว่าในเรื่องของการงานดีคนที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้น ผิดกับในช่วงก่อนในช่วงของเดือนที่แล้วถือว่าดวงของท่านจะไม่ค่อยดีเนื่องด้วยในช่วงก่อนนั้นการงาน ถ้าหากว่าเราทำงานรวมกับใครในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่า โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เรื่อยๆบางทีเราอาจจะทำไปแล้วก็ไม่ได้ดิบได้ดีก็มีการช่วยเหลือคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนที่แล้ว หรือว่าในช่วงของเดือนที่ผ่านมาการช่วยเหลือคนหรือว่าช่วยเหลือสังคมก็ไม่ค่อยดีไม่มีใครเคยที่จะยกย่องหรือว่ามีคนเข้ามาชมเราเราทำอะไรก็เปรียบเสมือนไฟตกน้ำทำแล้วก็ไม่ได้ดิบไม่ได้ดีจึงทำให้ชาวราศีเมถุนในช่วงก่อนนั้นมีการเบื่อหน่ายมีการท้อแท้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในในเรื่องของการเงินการทองก็อีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาว ราศีเมถุนนั่นติดขัดอยู่เสมอหยิบจับอะไรก็ไม่ได้ ดังใจที่เรานึกต้องการเงินจะหายาก งานก็หายากในช่วงก่อนนั้นถือว่าชีวิตของชาวราศีเมถุน อยู่ในภาวะที่เรียกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จแต่ต่อจากนี้ไป ในช่วงของเดือนมกราคมตอนปลายเดือนอันนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุม ในช่วงของวันที่สามสิบของเดือนมกราคมนี้ชาวราศีเมถุนจะเปลี่ยน โชคเปลี่ยนราบมาเป็นดีจะทำอะไรก็จะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆมีคนสรรเสริญ มีคนยกย่อง ในเรื่องของการงานก็อีกเช่นเดียวกันท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวม หรือจะเป็นงานส่วนตัวก็ดีท่านจะมีโอกาสที่มีคนสนับสนุนท่าน ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมก็ถือว่ามีคนคอยช่วยเหลือ มีคนให้ความคิดเห็นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปลี่ยนมาแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าชาวราศีเมถุนจะทำงานส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือว่าจะเป็นการก่อสร้างรับจ้างทั่วไป ก็ถือว่างานของท่านจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาได้ดี จะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ท่านก็ยิ่งมีโชคมีโอกาส ถึงท่านจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานแต่ท่านก็ได้คุ้มค่า ในเรื่องของการงานจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วเรียกว่าชาวราศีเมถุนนั้น ดวงเปิดรับสิ่งดีๆการงานก็จะมีเข้ามาหาท่านมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกด้วย ในช่วงของเดือนมกราคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ในช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกมากมายการค้าขายก็จะดีการลงทุนก็จะมีความโดดเด่นอีกด้วยท่านจะมีเงินมีทอง หลั่งไหลเข้ามาเรียกว่ามีรายรับได้จับเงินก้อนก็มีชาวราศีเมถุนนั้นดวงจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดมือก็ว่าได้ชาวราศีเมถุนนับว่าดวงของท่านเปิดรับแต่สิ่งดีๆในช่วงของเดือนมกราคมนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงนี้ นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่แปดนั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นดาวที่ใหญ่อีกหนึ่งดวงที่จะโคจร ในช่วงนี้จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาได้ง่ายหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านมาติดต่อกับเดือนกุมภานี้นั่นชาวราศีเมถุน ดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะไม่มีเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ในเรื่องคู่รักคู่ครองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเอาอกเอาใจทำอะไรก็มีความสุขท่านจะมีบุตรเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองก็ว่าได้ในช่วงนี้ถือว่าการครองเรือนนั่นจะมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปสำหรับท่านใด ที่ยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาว ในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์จะมีคนคอยแอบมองหรือว่ามาตีสนิทมาพูดมาจา อาจจะมาบอกความรักกับท่านก็ได้หรือให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองอาจจะมีคนเข้ามาติดต่อทีแรกก็มาเป็นเพื่อน ต่อไปก็อาจจะสมัครมาเป็นแฟนก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้นในเรื่องโชคลาภความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้แต่ในเรื่องของสุขภาพและ พรานามัยในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนต้องระมัดระวัง ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุม ในช่วงของวันที่สิบสามนี้นั่นสุขภาพและพรานามัยต้องคอยระมัดระวัง <coughs> อาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออาจจะติดเชื้อมาจากที่อื่นได้ ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นอย่างฉับพลันหรืออย่างกระทันหันบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะ <coughs> ล้มเจ็บป่วยหรืออาจจะเจ็บป่วยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้สำหรับท่านใดที่สูงอายุในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้ท่านระมัดระวังไว้โรคเก่าๆความดันไขมันอันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านที่สูงอายุได้ ในเรื่องของการเดินการเหินอีกเช่นเดียวกันในท่านระมัดระวังอาจจะมีการลื่นล้มหรือเจ็บแข้งเจ็บขา นั่นนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านที่สูงอายุแต่ท่านที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ภูมิต้านทานของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย ไม่ค่อยเป็นอะไรกับใครในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ ในราศีเมถุนนั้นมีโชคมีโอกาสความต้านทาน ภูมิต้านทานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงของวันที่สิบสามเป็นต้นไปท่านระมัดระวังในช่วงนี้อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดาวพระเสาร์ เข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของวันที่สิบสามของเดือน กุมภาพันธ์นี้นั้นอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้น ไปเหนือไปใต้ไปทางไหนท่านระมัดระวังในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ จะอย่าให้เกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยหรืออาจจะเกิดขึ้นจากหนักก็ กลับกลายเป็นเบาเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้คนที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของวันที่สิบสามที่มีดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีมีน ในช่วงนี้ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวการทำมาหากินก็มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ท่านต้องระมัดระวังไว้การจับจ่ายใช้สอยเงินทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีเมถุนก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการงานก็ดีจะมีงานหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆบางทีบางครั้งเราก็มีการเบื่อหน่ายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอยากจะมีการโยกย้าย อันนี้บางทีก็มีท่านใดบางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนงานก็มีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงของวันที่ยี่สิบสามอีกครั้งในช่วงนี้ดวงของชาวราศีเมถุนจะดี จะมีดาวอังคารเข้าสู่ราศีกุมในช่วงของวันที่ยี่สิบสาม จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นได้รับทรัพย์จับเงินก้อนโชคลาภจะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่ง มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นร่ำรวยรวยแล้วท่านก็มีสิทธิ์ที่จะรวยอีกต่อไป บางคนได้โชคได้ลาภมาจากความขวัญหรือว่ามาจากความมืดมาจากตัวเลขอาจจะร่ำรวยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาทันทีก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของแต่ละท่านมีการเปลี่ยนแปลงกันได้การดูดวงนี้เราก็จะทำนายโดยที่เรียกว่าเป็นการส่วนรวมไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่าน จงจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี